สบายดีทุกคนยินตอนทับเขาสู่ซองอาคายามิมอนีฮามาหยามไม่ยามไม,ยาไม่เท่านะเนาะพาไม่เท่านี้อยู่สวนแล้วก็บกับมาเฮือนเลยไม่เท่ามักนอนอยู่สวนตลอดเนาะเพราะว่าอยู่สวนเพนนัน,นเขาไม่เท่าตั้งตูบแล้วก็แบบนอนอยู่สวนตลอดนะก่ฮอดไม่เท่าก็เลยมาพ้อมกับมาเก็บผักเนาะทุกคนเก็บผักหยดถั่วน้อยบอยผักกาดได้ อากาศอยู่นี่มันงดงามคืออยู่ไฮเรื่อยๆฮอปปเก็บเนาะตอนนี้หยดเท่าหน่อยเฮามาเก็บหยดเท่าน่อยเนาะทุกคนโบยมาเก็บอากาศนี่นะอากาศงดงามอยู่นี่อยู่หน้านี้บ่ค่อยงามปันใดเพราะว่าดินมันแห้งแล้งเนาะทุกคนตอนนี้ก็เป็นแบบซี่เขาฮอตแลว้วดูหนาวแล้วดูใบไม้ร่นก็เลยแบบแห้งไปเพราะเพราะว่ามันลมแดดล้วก็มันแห้งไปเท่าน้อยเท่าน่อยก็เลยบดงามปันใด เห็นบอทุกคนใบไ,ไม้หลนกำลังซีหลนแล้วเป็นแบบเป็นใบไ,ไม้แห้งๆไปจะ,ะนี่มแล้วก็หลนแล้วก็ค่อยปลใหม่อันนี้เป็นส่วนอย่างพลาของไม้เท่าเนาะเดี๋ยวยพาทุกคนไปเบิรงไม้เท่ากันว่าไม้เท่ายังอยู่สวนหรือยังเห็ดอย่างอยู่ายายบางเท่อไม้เท้าก็บอกอู้ออยล่าเนาะพ่อไม้เท้านี้จะมักอันเห็ดเวียกตลอดนะ ทีไ้ยิ้นคุนวาชีเห็ดสวนผักกะอีกท่นแหละเดือวสิพาทุกคนไปส้มกันไปเท่าประมาณอายุเจ็ดสิบปีแล้วแต่ว่ายังแข็งแห้งนอดคนคุนวาชีเห็ดสวนผักให้ลูกหลานได้กินอีกเพื่อสันเด๋ยวสิพาทุกคนไปภาษา,าอาคาปนน้ำด้วยทุกคนเดี๋ยวอันใดบ่เข้าใจหรือว่าคำใดที่บ่เข้าใจก็สามารถถามอยู่ใต้คลิปใดนอกคนจะมีภาษา อาคาไหลสีลมน้ำไม่เท่ากันสีเห็ดส่วนอยู่แคมน้ำเนาะตอนนี้สิได้กินแบบงามๆเลยแหละเพราะว่าดินมันก็งามแล้วก็ยอยู่แค้มน้ำอีกแบบดินมันเปียกซุ้มกำลังทานทางส่วนอยู่เดี๋ยวสิไปลมน้ำเพลินก่อนน่ คนบ่นยอมให้ถ่ายกี่เดียวเขาเป่าเพี้ยนเลยสิเนาะอ่าเฮ้ยเเฮ้ยเพื่อนฮิตเรียกอย่างเดียวว่าให้ถ่ายคลิปนำเลยคนจุมจมมาว่าให้ถ่ายเลยว่าสั่งถ่ายเนาะไปถ่ายทั้งหน้าก่อนแม่งปิ้นล้างใส

ยอย,ยอ,อ,อใหม่ถ่ายทุกคนเอามาเก็บพักกันซะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปชมการเก็บพักยอดกันนะทุกคนพักกาดมันบอกงาม,มเฮาเลยเก็บแล้วอยู่นี่นะเฮาไปเก็บยูไฮเอาเนาะตอนนี้เฮาเก็บยอดทัวน้อยแล้วก็สิกลับเฮียนเลย เดี๋ยวสิาพาทุกคนไปชมกันนี่นี่คือหยอดท่น่อยทุกคนกนับังงามหา่หางๆปุบหา่หางๆไว้เ <c oughs> นี่เขาเก็บได้สามีประกาศมีไม่เดี๋ยวเก็บเอหยอดท่น่อยกับผักหอมไปนมึงนี ี่คือเขาเก็บผักหลังจากเลิกงานนะทุกคนส่วนนี้เป็นส่วนทีเวียนดน้าถึกกันก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะทุกินตามไปงายๆเดอ้อเดี๋ยวซีไทยคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะท่าทันมือใดก็ิีไทยให้คนได้เบิงนเนเบ่งกันนี่คือส่วนผักอยู่น้าเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้รากาศเป็นแนวนี้นลทุกคนแหงแรงเกินก็เลยบุกบอกเลยแคมน้ำนี่นะคนนี่คือนี่คือไม่เท่าปลูกไว้มันถกไม่เท่าปลูกไว้อยู่สวนเนาะอยู่หน้านี่แหละไม่เท่าเหลี่ยงเป็ดเหลี่ยงไก่อยู่นี่เลยก็เลยว่าตุกเป็ดตุกไก่เคลียออกมาแล้วนี่ ลองหัวแล้วแต่ว่าเขาเจ้าบิดมาในไรกบบูทุกคนก็เลยเป็นน,นนี้ประวันนี้เนาะขอไก่ของไม่เท่านี่คือพักกาศไม่เท่าปลูกเนาะทุกคนปลูกแค้มหน้ามันจะงามแบบนี้แหละเพราะว่ามันซุ้มเปียกซุ่มตลอดเนาะก็เลยเหนให้พักเติบโตเติบใหญ่ไวแล้วก็อิมน้ำเนาะ jangan kemari

ุ่มตัจุ่มยันดู出来เนี like right? ่ยไมเท่าไมทาบบยอมให้เห็นนะเพราะไม่เท่ายาเขียวมากเป็นเขียวมากุกคนจอมยัวเปียเปียงจิงอะโอ้าแบบชนะก็ช่นะกี่ตัวจ อาเตฟี้จาตีหมาช่วยงนอ่องมาเดมมือูว่าเสพตกชั้นนอุ้งเสียเยี่ยมมืออะเี่ยมเยี่ยมนี่คือผักหอมเทียมทุกคนผักเทียม ก่ว้งามอยู่เดี๋ยวเขาสิเก็บอันนี้แล้วก็สิกับเฮือนเลยเนาะ ทุคนกับงานนัทวนนี่เราไม่ได้ซํานี่แล้วทุกคนถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามให้เดิมเพื่อเป็นกำลังใจในการฮ็ตคลิปต่อไปนัทุกคนอยากเหฮ็ดคลิปแบบใดแล้วก็สามารถคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปได้นัทุกคนมือนี้มันไปลมนะไม่เท่าแต่ว่าไม่เท่าพยมเข้ากล้องเลยไม่เท่าว่าอายเพราะว่าไม่เท่าย่ำเขี้ยวมากเป็นเป็นเขี้ยวแบบว่าจะได้เป็นเขี้ยวดำนะทุกคนก็เลยว่า บอยยอมเข้ากล้องเนาะลมหลังกล้องเอาเข้ากล้องแต่ว่าแบบบอยยอมให้ไทยเห็นหน้าก็เลยว่าจะพักหลอกกบมาเลยบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนอนคนุน